สวัสดีครับผมบีมเพชรยนต์นะครับผมนะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถอยู่หนึ่งรุ่นนะครับที่จะนำเสนอนะครับ เดี๋ยวเกริ่นก่อนว่าช่องนี้เป็นช่องของรถมือสองเพชรยนต์นะครับผมนะฮะเป็นช่อง YouTube นะครับซึ่งนำเสนอนะครับเรื่องของการรีวิวต่างๆนะฮะทั้งรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับรถครอบครัวนะครับผมท่านที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมนะช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะฮะแล้วก็ใกล้หยุดยาวนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่ มาดูที่นี่กันก่อนนะครับผมมาดูที่นี่กันก่อนนะฮะแล้วก็พลนี้ผมมีรถอยู่หนึ่งรุ่นนะครับนะฮะเป็นออกแนวรถครอบครัวนะครับรถผู้บริหารก็ได้นะครับรถครอบครัวเนี่ยใครกำลังมองหารถที่เป็น Fortuner Pajero Mu X นะครับหยุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งดูนะครับจนกว่าคุณจะดูคลิปนี้จบนะครับผมนะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าผมวันนี้นำเสนออะไรนะครับ มากันที่ Hyundai นะครับ H1 นะครับ Deluxe นะครับหรือว่า Deluxe นะฮะ คันนี้สัญชาติเกาหลีเกาใจกันเลยนะครับผม Hyundai นะครับหรือเกาหลีเรียกว่าฮุนเดะฮุนเดะนะครับจะคุ้นๆกันนิดนึง นะครับอ่ะพาชมรอบคันกันก่อนผมมีอยู่2คันนะสีดำด้วยนะครับ2คันนี้เหมือนกันเกือบทุกอย่างนะฮะ จะเป็นแนวรถผู้บริหารก็ได้รถครอบครัวก็ได้นะครับสีดำ นะฮะปี 2018 นะครับ H1 นะครับ Deluxe Deluxe นะครับเรียกได้หมดเลยนะฮะสองคันราคาต่างกันนิดหน่อยเลขไมล์ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมอ่ะ อ้อมทางนี้ดีกว่าสบายๆนะครับ เนี่ยมี2คันนะครับ มีประตูระบบไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวโฉมนี้น่าเป็นตัวปรับโฉม Minor Change มานะครับปี 2018 นะฮะเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างที่ตรงสเปคกันนิดหน่อยนะครับสเปคในเรื่องของสเปคยางแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ราคาเลขไมล์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับเริ่ม ฝั่งซ้ายผมแล้วกันนะเอาเป็นแม่แบบแล้วกันเพราะอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับคันนี้เป็น Hyundai H1 นะครับ Deluxe นะปี 2018 นะครับผม 2.5 เครื่อง 2.5 ลิตรนะครับ 2,100 ซีซีนะกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์เกาหลีเกาใจกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะสัญชาติเกาหลีนะฮะถ้าขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับที่เกาหลีจะเป็น แบรนด์ที่ใช้กันเยอะที่สุดนะครับสำหรับประเทศเกาหลีนะครับผมนะฮะคันนี้ไฟโคมหน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย โคมใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับชัดเจนเลยนะครับ ในโคมจะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟสูงนะครับข้างล่างเป็น daytime running light นะครับมาให้นะฮะอยู่ข้างล่างในส่วนของทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคันนี้บอกเลยว่ามีกล้องรอบคันนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันรอบคันยังไงสามารถกดเป็น ดูได้เลยว่าคุณมีใครอยู่รอบคันบ้างนะครับเหมือนคุณกำลังควบคุม กล้อง วงจรปิดอยู่เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะอ่ะมาชมกันต่อครับ คันนี้ ได้ กระจกนะครับมองข้างนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ที่สำคัญนะฮะนี่มีเห็นมีกล้องนะครับตัวเล็กๆอยู่เลยนะฮะกล้องตัวเล็กนะฮะนี้จะส่องดูรอบคันได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดู ภายในกันเลยดีกว่านะครับ มาชมกันที่ภายใน เดี๋ยวขอกุญแจก่อน ภายในคันนี้นะครับ จะเป็นหนังสีครีมนะครับเดี๋ยวขอเปิด ด้าน นะครับเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะฮะจะเคลื่อนค่อนข้างช้าหน่อยนะครับเหมือนสล็อตเลยนะฮะโอเคนะก็ จะเป็นสีเบจนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับเบาะนั่งเยอะมากจริงๆถามว่าจะใช้ในเรื่องของ เป็นรถผู้บริหารก็ได้นะครับหรือเป็นรถครอบครัวก็เหมาะนะครับเลือกที่จะใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับในส่วนของคนขับเนาะแล้วก็คนนั่งข้างนะครับตัวนี้ของเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นระบบแมนนวลนะครับ ด้วยความใหญ่ของตัวรถนะครับดังนั้นจึงมีกล้องเข้ามาช่วยเหลือในการ ขับขี่นะครับ มาดูกันเลยครับปึ๊บ เดี๋ยวขอเพิ่มแสงนิดนึง นะครับ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องเลยนะ ปึ๊บ คันนี้ เครื่อง 2.5 นะครับ 175 cc 175 แรงม้านะครับ 2.5 ลิตร 175 แรงม้า ถือว่าแรงนะครับไม่ใช่แบบเล่นๆเลยนะครับนะแรงนะแรงม้าระดับนี้นะครับ ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ 180,000นะครับ 181,000นะฮะระยะการใช้งานเนาะเดี๋ยวเปิดไฟขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างอื่น option อื่น ที่เป็นฟังก์ชัน สวยๆ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานนะอย่างที่บอกก็คือ คันนี้ได้กล้องมาค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดู เดี๋ยวมาตรงส่วนแอร์ก่อนแอร์เนี่ยจะแยกซ้ายขวานะครับส่วนของด้านหน้านะครับ แยกซ้ายขวาในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวปรับพัดลมนะส่วนของด้านหลังอยู่ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก็ไล่ฝ้า แยกซ้ายขวา ข้างหน้ามีเชื่อมต่อ USB ให้นะครับ มีพอร์ตมาให้ แล้วก็ HDMI แล้วก็ช่องเก็บของ แค่นี้เองนะครับ หมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะมีแค่นี้จริงๆนะ เน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดนะ ม่านบังแดดนะครับ ในส่วนของคนขับนะครับ มีไฟมาให้นะครับ ครบที่ใส่แว่นนะครับ มีมาให้นะฮะ แค่นี้เอง แต่ของเขาได้ ด้วยรถระดับ ล้านกว่านะคันนี้ออกห้างอยู่1.7 ล้านนะครับ ได้กระจกตัดแสงมานะครับเป็นออโต้ด้วยนะครับเป็นออโต้ด้วยอันเนี้ยถ้ารุ่นอย่างแบรนด์ดังๆบ้านเรานะครับรถล้านกว่าไม่มีนะไอกระจกตัดแสงออโต้อย่างเงี้ยนะครับนะฮะดังนั้น ท่านกำลังมองหารถที่อยู่ในระดับพวก PPV นะครับแบรนด์หลักแบรนด์รองบ้านเราเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งดูนะครับมาดูคันนี้ก่อนถ้าท่านกำลังมองหารถครอบครัวนะครับดูคันนี้ก่อนครอบครัวใหญ่เลยแหละนะครับไม่ใช่ครอบครัวเล็กๆไปกันหมดเลยแหละนะครับผมไปได้ยันปู่ย่าตายายด้วยนะครับผมนะอ่ะข้างหน้าจะมีเบาะ ตรงส่วนของ คนนั่งกลางนะครับ คนนั่งกลางถ้าเรานึกภาพของการนั่งรถตู้นะครับก็มีเบาะเสริมเรียกเบาะเสริมแล้วกันนะครับตัวนี้ แล้วก็สามารถปรับ ปึ๊บ เห็นนะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ นะครับ ถ้ามีคนนั่งก็วางแก้วได้นะครับ หลุมแก้วหลุมวางแก้วก็ใหญ่อยู่นะครับใส่เยติได้แล้วก็วางของจุกจิกนะฮะข้างหน้า ฝั่งนั้นด้านโน้นก็ มีการปรับแบบใช้มือนะครับไม่ได้เป็นไฟฟ้ากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าแล้วก็มีเสริมในเรื่องของ ลายไม้ขึ้นมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนข้างบนนะครับ เพดานสะอาดเลยไม่มียันไม่มีขละนะครับนะ ไม่แถมเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็เบรกมือนะเบรกมือ นะครับจะเป็นแบบดึงนะ คล้ายๆกระบะนะครับผมเนี่ย ของเขาฟังก์ชันการใช้งานจะถูกออกแบบมาที่แบบผมว่าค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวมีส่วนหนึ่งนะครับนี่เลยเคยรีวิวเอาไว้นะครับที่วางแก้ว นะฮะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ที่วางแก้วออกแบบมาตรงนี้ผมชอบเลยนะครับ ตรงเนี้ยเยติเลยครับเยติใหญ่ๆได้เลยนะเนี่ยนะฮะ รถญี่ปุ่นบางรุ่นไม่มีนะครับอย่างเงี้ยนะครับ อย่างอื่นก็ นี่รีวิวไปแล้วนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับควบคุม Entertainment นะครับส่วนฝั่งขวานะครับมี Cruise Control มาให้นะครับสามารถปรับในเรื่องของความเร็วตั้งระดับความเร็วได้นะครับรับสายโทรศัพท์เชื่อมต่อ USB นะครับมีมาให้นะครับ HDMI มีมาให้นะครับ iPod นะครับเชื่อมต่อนะมีมาให้วิทยุมีมาให้นะครับ อ่ะมาดูกันเรื่องกล้องนะครับอย่างแรกเลยเอาพื้นฐานก่อนนะครับถอยหลังปึ๊บ นี่คุณก็จะเห็นภาพนะครับ ถอย นะฮะด้านหลังนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับ คุณอยากดูกล้องซ้ายนะครับ มีมาให้อยากดูกล้องขวาเหรอมีมาให้นะครับกล้องหน้าเหรอ มีมาให้ครับสองกล้องฮะเหมือนคนที่ควบคุมกล้องวงจรปิดเลยครับผมนะกล้องหลังสองกล้อง มีมาให้นะครับครบครับ กล้องรอบคันเลยครับผมนะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับ ถอยหลังไม่มีชนถ้าชนเปลี่ยนคนขับ ครับแค่นั้นเองนะอ่ะไปดูกันด้านหลังนะครับในส่วนของ เดี๋ยวขอเปิดไว้หน่อยนะ มันจะได้หายร้อนครับเอาเปิดไฟไว้ปึ๊บ เปิดไฟห้องโดยสารหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอนั่งในส่วนของตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้รีวิวได้ครับ ประตูไฟฟ้านะครับ slot machine <laughs> นะครับ ช้านิดนึงนะฮะแต่ก็อยู่ในที่ระบบของเขาครับปรับได้นะโอเคในส่วนของด้านหลังนะผมอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับแถว2นะ ตรงนี้มีเก้าอี้อยู่ประมาณ ถ้าแถวนี้ ถ้านั่งเต็มๆนะ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ9คนนะครับเต็มที่9คนไปทั้งหมดได้12คนแน่นๆนะครับ นะฮะเครื่อง 2.5 175 แรงม้าเอาอยู่นะครับแต่ถามว่าจะไปถึงขนาดนั้นไหมไม่ถึงนะฮะไปกันสบายๆนะครับแล้วก็มันต้องเผื่อพื้นที่เก็บของไว้ด้วยนะฮะ ดังนี้มีจอมาให้นะครับเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะครับวิธีการเปิดนะครับอย่าดึงลงมานะเพราะเขาบอกว่า ทำงานด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าห้ามดึงเปิดปิดมันจะเสียไอ้นี้ผมเติมเอาเองนะว่ามันจะเสีย นะครับนี่ครับเปิดอย่างนี้มันก็จะเปิดมาให้ ด้านหลังมีแอร์นะครับ ปรับแอร์ช่องแอร์อยู่นี่นะครับเนี่ยปรับในเรื่องของพัดลมแอร์นะครับบวกบวกบวกไปเรื่อย นะครับเนี่ย ช่องแอร์ก็จะออกตามนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ นะครับเป็นเก้าอี้เสริมถ้าไม่เสริมก็วางของวางของก่อนนะครับตรงนี้ออกแบบมาเกาหลีก็ออกแบบมาดีมากนะครับ ออกแบบมาดีมาก วางของวางแก้ววางของกระจิกกระจิกนะครับ ปรับ ขึ้นนั่ง ได้เก้าอี้เสริมนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นเด็กน่าจะดีสุดเพราะว่า ช่วงรองรับช่วงขาถึงข้อพับเนี่ยมันจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับระยะทางไม่น่าทางไกลเนี่ยไม่น่าจะสบายนะฮะก็เบาะข้างสบายกว่านะ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับ ฮุนไดเนี่ย S1 มาทุกทีต้องรีวิวตรงนี้ นะ เบาะ หมุนได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน จะอยู่ตรง นี้นะครับจุดหมุนของมัน นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะโชว์ครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อน นะครับมันจะถึงจะหมุนได้นะ ปึ๊บ นี่ฮะ ส่วนมากเป็นระบบแมนนวลนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะถ้าไฟฟ้าเสียทีหนึ่งนี่แบบโอ้โห อลังการเลยครับงานแก้นะอันนี้เป็นระบบแมนนวลเลยครับใช้ง่ายๆนะ อ่ะก็ผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เลื่อนได้ เนี่ยใกล้ไปใช่ไหม เลื่อนได้ อ่ะ meeting ครับสำหรับผู้บริหาร หรือรถครอบครัว แจกครับ <laughs> แจกการ์ด แจกการ์ด <laughs> บัตรเชิญอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ เนี่ยหมุนฝั่งนู้นก็หมุนได้อ่ะเดี๋ยวไปหมุนให้ อ่ะเหมือนกันครับ แต่ตรงนี้มันจะมีระบบอยู่ก็คือ เราปลด ตรงนี้ให้ลงไปก่อนปุ๊บอ่ะ มันถึงจะหมุนได้นะครับ เบาะนี้จะแข็งนิดนึง นะครับนี่นะครับเหมือนกัน เนี่ยเข้าสู่โหมด meeting นะฮะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ใกล้ไปก็ถอยนะฮะ คนหน้าก็ ขยับไปหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะ หลังๆไม่น่าจะใช่รถผู้บริหาร <laughs> น่าเป็นรถครอบครัวนะสะดวกกว่านะครับแล้วก็แถวนี้เหมือนกันแต่หมุนไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้นะก็ เหมือนกันครับออกแบบมาดีมากนะฮะ ถ้าไม่วางของก็นั่งได้ นะครับแต่ว่าในส่วนของเบาะเสริมพวกนี้ คนนั่งเนี่ยจะระยะทางไกลๆเนี่ยจะเหนื่อยนะครับ นะก็สรุปแล้วก็ไปได้แค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 คนสบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังสุดนะ มารีวิวยันเบาะหลังเลย เอ๊บ นะฮะต้องเป็นเด็กนะฮะตัวเล็กๆหน่อยนะครับผม172นะฮะน้ำหนัก80กว่านะเข้าตรงนี้ได้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วเฮ้ยสบายนะ เฮ้ยเหมือนได้นั่งเบาะนี้เลยครับ โอเคเลยแอร์ถึงด้วย นะแอร์ถึงด้วยสว่างถึงแล้วก็ มีม่านนะไม่อึดอัดครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันสูง นะฮะมันโล่งๆแต่ถ้าตราบใดที่มันปิดตรงเนี้ยอึดอัดแน่นอนนะครับมีที่วางแก้วให้สองฝั่งเลย แล้วก็วางของตรงนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ เด็ก แนะนำเด็ก <laughs> เด็กดีกว่าครับ โอเค ไปส่วนของด้านหลังกันครับที่เก็บสัมภาระ มาครับ วันนี้ด้านหลังสัญลักษณ์นะครับ Deluxe นะ H1 นะครับมีแก๊ปหลังมาให้นะครับผม อ่ะโอเคเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะไม่มี ระบบไฟฟ้านะครับนะฮะด้านหลัง เขาออกแบบมาดีนะเกาหลีนะครับ เน้นในเรื่องการใช้งานเลยคันนี้ได้โอ้ผ้ายางได้กระดุมเล็กมาด้วยกระดุมเล็กจะทนกว่ากระดุมใหญ่นะผมบอกไว้เลยนะครับกระดุมเล็กเนี่ยจะทนกว่ากระดุมใหญ่นะครับถ้า ไปกัน สมมติ8คน9คนอย่างที่ผมบอกนะ แน่นแน่นอนนะครับ แนะนำแค่ 6-7 คนสบายๆเพราะเบาะหลัง เราจะไว้ใช้ วางสัมภาระ นะครับหรือถ้าไปกันหมดเพียงต่อแหลกหลังคาแล้วครับต้องเอาของ turn ไว้บนหลังคาเอ้ยของไว้บนหลังคานะครับ turn คนที่ไหนนะ turn นะ turn ไว้บนหลังคานะ ตัวนี้สามารถ รู้สึกจะเลื่อนเลื่อนมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ล็อกของมันอยู่ให้ตกตามล็อกของมันเลยนะครับเวลาเลื่อน นะฮะก็กระเป๋าเดินทางผมว่าได้ใหญ่ๆเลยนะแต่ต้องไปประมาณสัก 6-7 คนอะโอเค วางกระเป๋าเดินทางได้ เยอะหมดนะฮะแล้วตรงนี้ก็พับได้อีกนะฮะเลื่อนกันก่อนพับ อ๋อพับแล้วครับพับข้างในมันพับข้างในนะฮะพับแล้วนะก็เพิ่มพื้นที่ใน เรื่องของการวางของนะเพิ่มขึ้นมานะครับคันนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มดำขนาดนั้นก็ได้นะครับมันดูอึดอัดเพราะมันมีม่านอยู่แล้วมีม่านให้ครบทุกจุดเลยนะครับผม นะโอเคนะฮะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับ4จุดนะครับ นะเดิมๆเลย อันนี้มีกล้องถอยนะกล้องถอยของเขานะครับอันนี้ลูกค้าได้ติดมาเพิ่มแต่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้ที่หลักๆจะเป็นกล้องตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ2กล้องครับ2กล้อง เพราะ2วิวเมื่อกี้เห็น2วิว อันนี้เป็นที่น้ำฉีดกระจก อ่ะโอเค มาครับสรุปกัน ส่วนคันนี้ เหมือนกันครับเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย ภายในเหมือนกันนะครับ นะฮะต่างกันที่ตรงที่เลขไมล์นะ โอเค นะฮะต่างกันตรงที่เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์จะอยู่จะน้อยกว่าประมาณ 20,000 นะครับราคาก็จะดีดขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนคันนี้เลขไมล์เยอะกว่าราคาก็ถูกลงมาหน่อยนะครับอ่ะมาคันนี้ เดี๋ยวเผยราคาเลยแล้วกัน ฝั่งผมที่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ 949,000 บาทนะครับ 949,000 บาท ปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 นะถ้าเป็นตัวดีเซลนะครับดีเซลเนี่ยยังไม่ถือว่าเยอะนะครับยังไม่ถือว่าเยอะยังอยู่ในช่วงของการใช้งานปกตินะครับดีเซลปกติจะวิ่งที่เป็นรถตู้รถอะไรเนี่ยจะวิ่งกันล้านกว่าโลนะครับผมนะอันนี้ยังถือว่าจิ๊บจิ๊บนะครับ ถือจิ๊บจิ๊บเลยนะครับอ่ะโอเคโอ้มีแฟลชให้ด้วย <laughs> แฟลชนี่เสียวมากนะครับ อ่ะ คันนี้หรือคันนี้นะครับคันนี้ 949,000 บาทนะครับคันนี้ 979,000 บาทนะครับเลขไมล์ต่างกันนิดเดียวนะครับผมนะฮะ สนใจคันไหนรีบทักรีบโทรรีบถามมันเข้ามาเลยนะครับผมนะฮะโอเค ออกรถวันนี้นะครับผ่อนปีหน้านะครับขับฟรี 90 วันนะครับผมคันนี้ได้โปรด้วยนะครับ2คันเลยนะฮะได้โปรตัวนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทัก ถามทักทายกันเข้ามานะครับใต้คอมเมนต์สนใจสอบถามละเอียดตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะสอบถามมาทางแชทก็ได้นะครับสอบถามทางการโทรก็ได้นะครับนะฮะ สอบถามละเอียดเข้ามาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยนะครับในช่องของรถมือสองเพชรยนต์นะครับผมมีรถมากกว่า400คันนะครับผมนะฮะทั้งที่เป็นรถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับรถครอบครัว นะครับ ท่านที่สนใจกำลังจะออกรถจะดูรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้วด้วยนะครับขับวันนี้ได้ผ่อนปีหน้าแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยฝากชมรีวิวของน้องๆนะครับที่อยู่ใน ฝ่ายขายของพวกเราไว้ด้วยนะครับทุกๆคนนะครับผมนะครับโอเค EP นี้เอาไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปติดตามไว้ด้วยครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับผม สวัสดีครับ